ประวัตินักเตะภายใน 1 นาที เนย์มาร์ ดาซิลวา ซังตุส นูนิโย ชื่อที่ทุกคนรู้จักในฐานะนักเตะที่มีทักษะการเล่นระดับโลก เกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 1992 ในบราซิล เนย์มาร์เริ่มแสดงความสามารถอันน่าทึ่งตั้งแต่ยังเด็ก ในวัยเพียง 17 ปี เขาก้าวสู่เส้นทางอาชีพกับทีมซานโตส FC ก้าวเป็นดาวรุ่งที่คนทั้งประเทศจับตามอง เนย์มาร์พาซานโตสคว้าแชมป์โคปาลีเบอร์ดาดอเลสในปี 2011 สร้างชื่อเสียงจนทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปหันมาสนใจ ในปี 2013 เนย์มาร์เซ็นสัญญากับบาร์เซโลนา สร้างสามประสานงานในตำนาน MSN ร่วมกับเมสซี่และซัวเรส ช่วงเวลาในบาร์ซ่า พวกเขาพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2015 ในปี 2017 เนย์มาร์ย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมน และทำลายค่าตัวสถิติย้ายทีมที่แพงที่สุดในโลก เนย์มาร์ยังคงเป็นหัวใจหลักของทีมชาติบราซิล พาทีมคว้าแชมป์โคปาอเมริกา และยังคงมุ่งสู่เป้าหมายในการคว้าแชมป์โลก